โอเคครับ เรากลับมาอยู่เกม Utopia Origin ครับ นี่ผมจะมาสุ่มกล่อง มาเนี่ย ที่จะสุ่มกล่องเลย ซึ่งนะตอนนี้มีโอกาสแค่ 4% นะที่จะได้ ว่าออกเยอะน่าจะอันนี้แน่นอน 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ดูซิว่าเราจะซื้อได้เท่าไหร่กัน 36 กล่องแล้ว ดูก็ไม่เข้าแล้ว เราก็จะมาเริ่มสุ่มกันแล้ว กล่องแรก กล่องแรกก็เกลือแล้ว ของดิ จะสุ่มทีเดียวเลยครับ 30 กล่อง ต้องได้ ไม่ได้ เพราะอะไรกันถึงไม่ได้ ผมได้มาหกเกลือทั้งนั้น แต่ไม่เป็นไร เราก็มีอาหารกิน ของเกลือหมดเลย เดี๋ยวผมขอตัวแป๊บนึง โอ้ อีกละ นี่เลย 300 ต้องได้สิ เกมนี้ไม่ได้นี่บอกเลยว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่เกลือที่สุดแล้ว สุ่มได้แต่ของเกลือๆ ไม่ได้ เจริญแน่ อีก 1,000 จัดไป ต้องได้แล้ว ไม่ได้นี่ไม่สุ่มแล้วนะ เลย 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 เนี่ย 62 กล่องเนี่ยต้องได้นะ ไม่ได้นี่ไม่รู้พูดยังไงเลยนะ กินน้ำก่อน สุ่มรัวๆเลย ต้องได้ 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 ได้ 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 ไม่ยอมได้จริงๆเหรอครับ ไม่ได้อะ โอ้ ทำไม ทำไมดวงมันช่างเกลือเหลือเกิน อาหารเต็มตัวเลย กินน้ำก่อน โอ้โห ผมไม่สุ่มกล่อง ผมไม่สุ่มกล่องม้า เกลือมากเลย แม้ราคาจะน้อยก็ตาม เนี่ย รู้นี้ดีกว่าอีก ก็ราคามันแพงเกินไปเอง ไม่ได้ไม่สุ่มแล้วนะคราวเนี้ย ขี้เกียจสุ่มเปลืองตังค์ด้วย แค่ 15 กล่อง ตัวนี้แค่โอกาส 62% โอเค ปิดคลิปเลย